สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Dolphin Gamer เดี๋ยวนะ นี่มันช่องเก่าผม อยู่กับผม Rovlomatv นะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม ROV กันนะครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป จุ๊บ ทำไมกดไม่ติดวะ เอาบ้า เข้ามาแล้วนะครับ มา ทีนี้เล่น 5v5 คนไม่เอาดีกว่า เราจะมาเล่น ผู้ชมคงรู้ใช่ไหมครับ เอ้า ไม่โผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน โอเค เราเล่นโหมดบันเทิงนะครับ เดี๋ยว โอเค เอาโหมดบันเทิง นี่ครับผม จะต่ออีกครั้ง โอเค เราได้คู่แข่งแล้วครับผม วันนี้ตัวที่เราจะเอาไปเนี่ย มาหลอดผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะฮะ ผมเอาตัวนี้ไปดีกว่า นี่นะ ชื่อใครคิดให้มันเนี่ย สกินที่สวยนะฮะ สกินที่ผมอยากได้เนี่ย สกินนี้นะฮะ อันนี้ก็อยากได้ แต่คือผมไม่ใช่สายเติมอะทุกคน ผมสายฟรีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนที่เสร็จกันเลยนะครับผม อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะฮะว่า ผมเนี่ยเอาฮิวไปทั้งหมดเลยนะ ผมจัด perk เอาฮิวไปทั้งหมดเลยนี่ครับ ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเคครับ เขาเอาลิปโป้มาทุกคน ROV เนี่ยผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม <coughs> โอเค ลิปโป้ทามินะ อันนี้ผมอ่านถูกก็ไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมอ่านของผมอะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษหรอกครับเนาะ โอเคมา จังหวะนี้ผมเปลี่ยนเป็น perk ฮิวหมดเลยนะ คือผมจัดแบบนั้นเลย เดี๋ยวผมจะเข้าพงหญ้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าพงหญ้าก่อน เอ้ย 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 มันจะเห็นวะ เดินมาละ มันเดินมาละ มันเดินมาละ เดินมาแล้วครับ แล้วก็พุ่งใส่มันเลยนะครับผม จังหวะนี้ไง ยังไง พุ่งมา เอาดูดมาดิครับ ดูดมาดิครับ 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 เอามาฮิวกันหน่อย ฮิวกันหน่อยมา จึ๊บมา ผมจังหวะนี้พุ่งไปอีกนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ นะ จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า โอเคครับ จังหวะนี้ยังไม่บวก skill แคสนะครับผมยังไงนี่ดิโป้มาทันทีแล้วยังไงครับยังไงครับยังไงครับมาจุ๊บโอเคครับจังหวะนี้ไงจังหวะ พุ่งมา2 step นะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว อึ๊บจะตายแล้วจะตายแล้ว เลือดมันแทบไม่ลดเลยนะฮะ กล้าวิ่งมาที่ป้อมผมเหรอ กล้าวิ่งมาที่ป้อมผมเหรอ วิ่งมาถึงป้อมก็ตายดิ นะครับ มา จังหวะนี้ creep เกิดแล้ว creep เกิดแล้วไปซ่อนในพงหญ้าเหมือนเดิม จึ๊บ เพิ่มเติมความหล่อเท่ โอเคเอา อยากตายเหรอ อยากตายเหรอคลิป เดี๋ยวเรารอศัตรูให้มันมาก่อน <coughs> ฮะมาแล้วไม่รู้วิ่งงูมาจากไหนตอนนี้ดูมาเลยครับผมจังหวะนี้ ใส่ skill ไปตอนนี้ทุกคนมึนงงนะครับมา เอามันไปเก็บหลอดเลือดมาแล้ว ฟันไม่เข้าเลยนะฮะจังหวะนี้ มาครับ อึบ อึบดูดมามาดูดมา มาดูดมาแล้วมันก็เข้าป้อมไปอีกแล้ว มาดิ มาจริงก็มาดิ โหดจริงก็มาโหดจริงก็มาโหดจริงก็มา โหดจริงก็มา แม่ อะไรเนี่ย โหดจริงก็มาดิ ถ้าโหดจริงอ่ะเอาปล่อยตายแล้ว นี่คือการโกง โยมนี่คือการโกงนะเห็นไหมเห็นไหม ผมโกงเลยนะเนี่ย ซาเหรอซาเหรอซามากเลยเหรอฮะ ซาผมมากเลยเหรอท่านผู้ชมมันซ่ามันซ่าท่านผู้ชมมันซ่า ซ่าเด็กหัวเกรียนตามสเต็ปเด็กแนว เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ไหวแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายโอ้โหเราชนะมันไม่ได้ ขอซื้อ ขอซื้อ <laughs> ซื้อรองเท้าวิ่งไวด้วยนะฮะ <coughs> โอเค นะครับผม ต้องมาแล้วต้องมาแล้วมาดิ นี่โหดจริงก็มาดิโหดจริงก็มาดิโหดจริงก็มาดิ เอาดิเรามี skill แคสอะเอ้ยเรามี skill แคส มามา มามา ไม่เท่าพี่หรอกไอ้น้องชายมานี่ดิมานี่ดิถ้าโหดจริงก็มานี่ดิเพราะผมมีฟื้นคืนชีพก็ไม่อยากจะพูดอะ แล้วผมก็เกือบตายแล้วท่านผู้ชมแล้วผมก็เกือบตายแล้วอะแล้วผมก็จะตายจริงแล้วทุกคนผมจะตายจริงแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย เนี่ย หนีเสือปะไดโนเสาร์ชัดๆเลย แกก็ดังสุภาษิตที่ว่า ลูกไก่ในเงี้ยง มาดิ มาดิ ลูกไก่ในเงี้ยง โห ไก่จังเลย ผมไม่ได้ว่าเขานะครับ แต่ผมว่าตัวเอง น่าจะสู้เขาไม่ได้ น่าจะสู้เขาไม่ได้ ลิโป้ เราอภัยกันได้นะจ๊ะ อย่ามาล้างแค้นอะไรฉันเลยค่ะ ฉันเป็นคนชรา ดู skin ก็ไม่ค่อยชราเท่าไหร่นะ นะครับผม จังหวะนี้ดูด creep มาก่อนมาฮะ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน แม่ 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 double click ไปดิ นี่ครับ ฮิวตัวเองนะ โอเคครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง จังหวะนี้ยังไงครับผม จังหวะนี้ โอ้โห จะหลุดแล้ว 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 โอเคครับ จังหวะนี้จะหลุดแล้ว มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ทุกท่าน ทุกประการ ทุกปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องชาวไทย ตาย แพ้ยับนะครับผม จังหวะนี้ แพ้ยับเลย <coughs> ขออนุญาตไอหน่อยนะฮะ ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะฮะ เอาไอ้นั่นไปไหนแล้วล่ะ ลิโป้ตาย เขาจะฟื้นคืนชีพในอีกไม่ช้านั่นเหรอ ก็มาดิครับ แล้วผมจะกด skill heal ตัวเองเพื่อ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มา ก็มาดิครับ เดี๋ยวจะกวนเขากันท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกวนเขากันท่านผู้ชม มาเลยครับผม จังหวะนี้ ลิโป้ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อ้าว แล้วมันก็หายไปท่านผู้ชม โอเคนะครับ มา มา มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายอย่าวิ่งไปฆ่าตัวตาย ไอ้น้อง ไอ้น้องอย่าวิ่งไปฆ่าตัวตาย น้อง น้อง อ้าว ไอ้น้องเป็นไรอะทุกคน เขาเป็นไรของเขาอะ งั้นเดี๋ยวเราฆ่าเขา อย่ามาสู้แถวนี้ แถวนี้มันถิ่นพี่ แล้วน้องเข้ามาได้ไงเนี่ย น้องเข้ามาเพื่ออะไร น้องเข้ามาเพื่อให้น้องอยากตายเหรอ โอเคนะครับ เราสามารถพลิกเกมได้ครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย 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 แฮปปี้